สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูทับเบิกป่าปา นะคะ บรรยากาศดีมาก มองไปข้างล่าง ป้าหล่อเลย ยิ้ม
เสมอ
หล่อเสมอ นะคะ โอ้ บรรยากาศ ที่นี่ภูทับเบิก นะคะ วันนี้เรามากัน หลายคน นะคะ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทริปนะคะ เพื่อนร่วมทริปสาวๆ สวยมากค่ะ ใช่ค่ะ มีแต่สาวจะขอเบอร์ ต้องมา ห้ามบริเวณนี้ห้ามกางเต็นท์นะคะ ถ้าส่องไปจากฝั่งนี้นะคะ อากาศเย็น
อุ้ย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 
พี่เต้
อะไร
โทรศัพท์ร่วงนะคะ คิดสภาพถ้าตกลงไป ตายแล้ว ใจหายหมดเลย
อ่ะพี่เต้หลบหลบหลบ
ไม่ได้หลบ เรามีทั้งนางแบบแล้วก็มีคนถ่ายนะคะ แล้วก็มีทั้งยืนกินไข่ปิ้งโดยที่ไม่บอกภรรยานะคะ บอกแล้วด้วยนะคะ
ไม่มืดหรอก
สวัสดีค่ะ หนูน้อย น่ารักจุงเบย <laughs> ใช่ค่ะ น้องก็เลยบอกว่าใช่ค่ะพี่ รู้แล้วหนูน่ารัก พี่พูดถูกต้องแล้ว นี่ก็ถ่ายทั้งวันนะคะ เป็นพันรูปอยู่คนเดียว
เอามาหน่อยเดียว
ทริปหน้าเราจะไม่เอามาร่วมแก๊งด้วยนะคะ เพราะว่าทำคนอื่นถ่ายรูปลำบาก
เออให้เห็นสรรพสันบ้าง
นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวรอออกปาเจโร่ก่อน เดี๋ยวจะมาใหม่ นะคะ ถูกหวยรางวัลที่1ไปจะได้ออกแล้ว